เลี้ยงกระต่ายยังไงไม่ให้เป็นหมูเด้ง การเลี้ยงกระต่ายไม่ให้อ้วนเกินไปถือเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ เพราะว่าน้องกระต่ายที่มีน้ำหนักเกินอาจเสี่ยงต่อปัญหาของสุขภาพอย่างเช่นโรคหัวใจ ปัญหาข้อต่อ และระบบย่อยอาหาร ถ้าไม่อยากให้น้องกระต่ายของคุณกลายเป็นฮิปโปแคระน่ารักน่ารักเหมือนหมูเด้งนะครับ มาดูวิธีดูแลกันเลยครับ 1. เลือกอาหารที่เหมาะสม อาหารคือสิ่งสำคัญที่สุดครับ เลือกให้กระต่ายกินหญ้าแห้งที่มีไฟเบอร์สูง และลดปริมาณอาหารเม็ดที่มีไขมันสูงครับ หญ้าแห้งเป็นอาหารที่เหมาะสมสำหรับกระต่าย ช่วยในระบบย่อยอาหาร และควรหลีกเลี่ยงของหวานหรือผลไม้ที่มีน้ำตาลสูงครับ 2. กระตุ้นการออกกำลังกาย ให้กระต่ายมีพื้นที่กว้างขวางในการวิ่งเล่นนะครับ หรือใช้ของเล่นที่ช่วยกระตุ้นการเคลื่อนไหว การออกกำลังกายช่วยลดความเสี่ยงของโรคอ้วนได้ดีครับ 3. ตรวจสุขภาพและชั่งน้ำหนักประจำ ควรชั่งน้ำหนักกระต่ายเป็นประจำครับ เพื่อให้แน่ใจว่าน้องมีน้ำหนักที่เหมาะสม กระต่ายที่มีน้ำหนักเกินเสี่ยงต่อโรคหัวใจและปัญหาข้อต่อนะครับ 4. พากระต่ายไปตรวจสุขภาพสม่ำเสมอ การพากระต่ายไปตรวจสุขภาพกับสัตวแพทย์ครับช่วยตรวจหาโรคที่อาจเกิดจากน้ำหนักเกิน เช่น โรคหัวใจหรือปัญหากระดูกนะครับ การดูแลน้องกระต่ายให้มีน้ำหนักที่เหมาะสม ไม่เพียงช่วยให้น้องแข็งแรงครับ แต่ยังทำให้น้องมีความสุข และอายุยืนยาวอีกด้วยครับ